Clap.
All New Suzuki Raider J Crossover นี่เลย รุ่นนี้ก็พิเศษเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์มอเตอร์คอร์สนะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบ ด้านหน้าสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบสไตล์มอเตอร์คอร์สเลย ราคาพิเศษเหมือนกันค่ะรุ่นนี้นะคะ ออกรถเงินสดเพียงแค่ 56,900 บาท แล้วก็ถ้าใครไม่อยากใช้เงินสดก็ออกรถฟรีดาวน์กับเรานะคะ เราฟรีประกันภัยฟรีจดทะเบียน แล้วก็ฟรีพรบให้ประกันภัยรถหายเนี่ยฟรีไปเลย 2 ปีเต็มผ่อนยาวๆไปเลยนะคะ 36 เดือน แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 2,813 บาทเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายสีให้เลือก หรือว่าลูกค้ามีรุ่นที่แบบโดนใจอยู่แล้วถูกใจอยู่แล้วนะคะ เข้ามาได้เลย มีสีที่ถูกใจ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาชมแล้วไม่มีสีที่คุณเลือกไว้เนี่ย คุณสามารถ pre-order ได้นะ สั่งได้ ทางศูนย์บริการก็จะจัดส่งให้นะคะ ตามสีที่ลูกค้าต้องการ และถัดมาใครที่ชอบแบบรุ่นแบบสายลุยหน่อยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายแบบเท่ๆลุยๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Suzuki VanVan 200 รุ่นนี้นั่นเอง นี่สีสวยมากนะ สายแบบลุยแบบขึ้นเขาหน่อย ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปออกทริปรุ่นนี้ก็เหมาะนะ เพราะว่านี่เขาจะมีเสริม rack เขาเรียก rack หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าเป็นรถใหญ่ก็คือจะเป็น rack ค่ะด้านหลังไว้ใส่ของเนี่ย คุณอาจจะเสริมกล่องใส่ของต่างๆ ใส่กระเป๋าคือที่นั่งคือใหญ่มากเลยนะ
Clap.
เพราะตรงนี้เขาจะมีเสริมเบาะมาให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย เป็นราคาพิเศษเหมือนกันสำหรับใครที่อยากออกรถเงินสดกับเรานะคะ ราคาเพียงแค่ 139,000 บาท และที่สำคัญถ้าคุณออกรถที่นี่ได้ราคาดอกเบี้ยพิเศษด้วย คุณสามารถผ่อนกับเราเริ่มต้นเพียงแค่ 3,101 บาทเท่านั้น โอ้คุ้มค่ามากด้วยดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้ ดูเท่ คือผ่อนสบายมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยโอ้อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ
Clap.